AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ
ช่องออดี
ออดี้ FAMILY นะคะ
วันนี้ออดี้ไปหาหมอมานะคะ ได้ยามานะคะ เป็นยาแก้อะไรนะ ยาแก้อักเสบ ยาแก้ไอโอ้โหไอไปแล้วหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้ก็คือยาหยอดจมูก
แม่เห็น
เพราะว่าเลือดกำเดาออดี้ชอบไหลนะคะ
เห็นชุดเราไหมคะ
ชุดเหมือนกันเลยค่ะ ออดี้จะกินยาก่อน หรือว่าจะหยอดจมูกก่อนคะ
กินยาก่อน
โอเค เดี๋ยวเรามาป้อนยาออดี้กันนะคะ
เพราะว่า ผม
อ่ะอ่ะไอละอ่ะอันนี้ก็เป็นยาแก้ไอนะคะ
แก้ไอ
กินเช้ากลางวันเย็น
อันนี้
ออดี้นั่งดีๆ
ออดี้นั่งดีๆค่ะ โอ้ย
อันนี้เย็น
พร้อมยัง
ดีนะใส่กางเกง
หนึ่งสองออดี้เขายังกินยาเม็ดไม่เป็นนะอ่ะอ่ะหนึ่งสองอืม อร่อยเหรออร่อย
รสอะไร
เพิ่งเห็นเขาพูดนะคะว่ายาอร่อย
เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วกินเนี่ย จะอ้วก จะอ้วก จะอ้วกอย่างเดียวเลย
คราวนี้ก็เป็นยาแก้อักเสบ
โอ้แม่แต่เขาบอกว่า ถ้าถ้าถ้าน้ำมันอันนี้แล้วนะ
อืม นี่ไง
อุ้ยเหมือนน้ำส้มเลยอะ
เร็ว อันเนี้ยแม่แหม่มไม่ชอบตอนเด็กแม่แหม่มก็ไม่ชอบ เร็วๆ เป็นไงคะ ดูหน้าดูหน้าถ่ายไว้ที่หน้าเอาดิเออ เป็นไง
กลืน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 
กลืนน้ำลงไปดิ อืมอืมเดี๋ยวไปเอาให้
เลอะแล้ว
เป็นไงคะ
อืมอืมอืม
ไม่อร่อย
ใช่ อันนี้ไม่อร่อยแต่อันนี้อร่อย
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาหยอดจมูกนะคะ เดี๋ยวเราให้ออดี้ไปล้าง
นี่
จำมือจอมออ
ช้อนก่อน
ยาหูยอดจมูก
กอ
ไปออดี้ไปล้าง
รี จมูกสองเวลา
เพราะว่าออดี้เนี่ยชอบเลือดกำเดาไหล แม่แหม่มก็ไปบอกหมอ
ตอนตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ไหลตอนตีสองแม่แหม่มก็มาซับเลือดให้ พอผ่านไปอีกตีห้ามั้งประมาณเนี้ยตีสี่ตีห้าลุกมาเลือดกำเดาไหล
มันมันแสบ
ใช่แล้วจมูกเงยเงยไปนะคะ
มันแสบไหม
ไม่รู้อะเงยไว้ อะไร
เป็นไร
ไม่ได้ขนาดนั้น นิดเดียว เงยมันไม่ มันก็เหมือนน้ำเข้าจมูกนิดนึงแล้วก็ต้องอ่านั่นไงอยากให้เข้าตานะ อันตรายนะ ตาบอดนะ หลับตาไว้ เงยหนึ่งทีสองทีพอพออย่าลุกลุกนอนไว้ก่อน นอนไว้ก่อนเขาให้นอนสามถึงสี่นาทีนะที่เดี๋ยวเราจับเวลานะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ
ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะดิ
เป็นไงครับหยอดไปแล้วรู้สึกยังไง เป็นยังไง มันเป็นยังไงเอาไม่พูดอ่ะ
มันเป็นยังไงอะน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง
น้ำตาไหลแล้ว
เป็นยังไง ไหนอธิบายสิ
ไม่บอกไม่ได้
บอกไม่ได้แต่น้ำตาไหลคืออะไรอ่ะ
โอ้ยน่าสงสาร
บอกไม่ได้
ก็จะตก ยังไงนะคะลูก
แสบแสบเหมือนแบบน้ำแบบน้ำแบบที่เข้าจมูกอะ
เหมือน
น้ำเป๊ปซี่
เหมือนน้ำแบบซี่
เข้าจมูก
แล้วเปรียบเทียบด้วยน้ำเป๊ปซี่นะ
ร้องไห้นะคะสงสารเขามาก แล้วมันมันมีกลิ่นไหมลูกยา
ไม่มีกลิ่นแต่มันแสบ
เออหยอดไว้นะเผื่อมันจะดีขึ้นนะ แล้วออดี้ก็ต้องกินผักผลไม้ด้วยนะคะ
ของพี่อยู่ไหน
รู้ไหม
เนี่ย เออแต่ไม่ได้ซื้อผลไม้เลยอ่ะ
กินกินส้มกินอะไรอย่างเงี้ยวิตามินซีอะค่ะ อยู่บนโต๊ะจะเอากลับไปเอายาวิตามินซีให้หน่อยค่ะบนโต๊ะนะคะ เอาให้ครบพร้อมนะคะ
มัน
ออดี้ไม่สบายบ่อยมาก
จันทร์ที่แล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่ อ่ะพี่ออกัสหยิบยามาให้น้องหน่อยค่ะ
กี่เม็ด
ป้อนน้องหน่อยค่ะสองเม็ด
หมื่นเม็ดเหรอ
ได้แล้วค่ะ มา ต่อไปกินวิตามิน อืม วิตามินนะคะ
หยิบค่ะ
หยิบสิคะอ่ะต้องให้พี่ออกัสป้อนด้วยเหรอ โอ้โห สภาพ น้ำลายโดนพี่ออกัส
หยิบค่ะ หยิบเถอะค่ะ หยิบค่ะ
น้ำลายโดนพี่ออกัสค่ะ <laughs> พี่ออกัสกินได้นะคะ วิตามินนะ นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ออดี้หน่อยนะคะ ให้ออดี้หายเร็วๆหน่อยนะ
พรุ่งนี้ก็จะเรียนแล้ว
นี่มีพี่ออกัสดูแลนะคะ เดี๋ยวพี่ออกัสก็กลับบ้านแล้วนะคะ ใส่ชุดเหมือนกัน
กับ
โอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์คุณ
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออดี้หน่อยนะคะ
subscribe ที่จำใจ
บ๊ายบาย